ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์ธีรนุช ห้านิรติสัย คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษา และผู้ได้รับรางวัลเรียนดีทุนภูมิพล จากคณะพยาบาลศาสตร์ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานปริญญาบัตร ดังมีรายนามต่อไปนี้ พยาบาลศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง รางวัลเรียนดีทุนภูมิพล นางสาวนภัสสรจึงธนาเจริญ พยาบาลศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวนิชากรวัฒนสุข นางสาวกัญญรัตน์เย็นนิกร นางสาวอัตอาฟานีจาระแว นางสาวณัชวรรณช้างหัวหน้า นางสาวธัญวรรณศรีหาจันทร์ นางสาวอรยากัญญาตี นางสาวเบญญาภาโชติรัตน์ นางสาวชนิตาภารัตนพุทธ พยาบาลศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวณสิมาผลอิน นางสาวทิติสุดาภูลศักดิ์ นางสาวธิรารัตน์ชัยชนะ นางสาวพิชนีจันทรมนตรี นางสาวกลิษฐาฉัตรมณี นางสาวอัญมณีแซ่จิว นางสาวนภิสานราพันธ์ นางสาวณัฐนันท์ศรีวิชัย นางสาวกนิษฐาสุวรรณรัตน์ นางสาวณัฐพัฒน์ธันมาพิรม นางสาวรังสีมาศรีทา นางสาวธนาวดีสุขสวัสดิ์ ว่าที่ร้อยตรีจิรัชยาทองเพชร นายเฉลิมชัยบำรุงสาคร นางสาวกุลธิดาเสนารักษ์ นางสาวสุภาวัฒน์วโรไทย พยาบาลศาสตร์บัณฑิต นางสาวฮูดามรเลาะ นางสาวนิสาชนนามแก้ว นางสาวอภิสดานันทวนิช นางสาวลลินทิพย์ทรายทอง นางสาวจิราพรรอดหลัก นางสาวกิติยาอบรม นางสาวปนัชยาพรรัศมี นายณัฐอำนวยวิทยากุล นางสาวพัฒสอนสวัสดิวงศ์ นางสาวพิชาการวรวัฒน์ นางสาวพิมจันทร์เลิศภูเขียว นางสาวประดาประดาชาศรีจันทร์ นางสาวณัฐนีบัวศรี นางสาววรังคณาแข็งธัญการ นางสาวแพรพันธ์อัมพรภาค นางสาวปนัดดาชัยเจริญ นางสาวจุฑามาศวิเศษโวหาร นางสาวนภัสสรครุฑทอง นางสาวบุภาวิเศษแก้ว นางสาวจิราลักษณ์นุชะ นางสาวพัชรามโนขัน นางสาวชุติมาเข็มเกาะ นางสาวพัชรามโนขัน และนางสาวจุรีรัตน์บุญแช่มชู ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส นำบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรถวายคำปฏิญาณ ดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า จะประพฤติตนในทางที่ชอบ และรักษาไว้ ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงาม เพื่อเกียรติคุณ แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ข้าพระพุทธเจ้า จะดำรงตน และประกอบสัมมาอาชีพ ในทางที่ซื่อสัตย์สุจริต อยู่ในกรอบแห่งนิติธรรม และศีลธรรม ข้าพระพุทธเจ้า จะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
แหล่งศึกษาร่มเย็นเด่นริมสายชน เราทุกคนรักหมุดหัวใจ ลูกยุงทองไว้เคียงโดมมุ่งประโลมน้อมใจรักธรรมจักรนบบูชาเทิดไว้ เหลืองแดงแสง Thammasat University ปกแผ่ไปในทุกทาง สัญลักษณ์ดีเด่นเห็นประจักษ์อย่าจืดจางรักร่วมทางกันไป ทรงธรรมปานดังตราชูเด่น ทรงเป็นดวงธรรม นำทางให้ พิทักษ์รักษาเชิดชู ไว้ อบอุ่นใจไปทุกการ พระธรรมสถิตรวมจิต สมานปฏิญาณรักสามัคคี รักยุงทองงามเด่นเหลือนาที ทรงศักดิ์ศรีไว้ให้ยิ่งยืนนาน ทรงธรรมปานดังตราชู เด่น ทรงเป็นดวงธรรม นำทางให้ พิทักษ์รักษา เชิดชู ไว้ อบอุ่นใจไปทุกการ พระธรรมสถิตรวมจิต สมานปฏิญาณรักสามัคคี รักยุงทองงามเด่นเหลือนาที ทรงศักดิ์ศรีไว้ให้ยิ่งยืนนาน